มีฝรั่งคนหนึ่ง พูดไว้น่าสนใจ เขาบอกว่าคนเราเวลาทำอะไรก็ตามเนี่ย มีสองเหตุผล เหตุผลแรกเป็นเหตุผลที่ดี เหตุผลที่สองเป็นเหตุผลที่แท้ เขา เขียนสรุปมาได้กระชับมากนะ แล้วก็ชวนให้คิดทีเดียว เพราะในทัศนะเขานี่เหตุผลที่ดี มันไม่ใช่เหตุผลที่แท้ ส่วนเหตุผลที่แท้ก็ไม่ใช่เหตุผลที่ดี คำพูด ที่ว่าเนี่ย มันก็น่าคิดนะ ตรงที่ เอามาใช้ในการ ใคร่ครวญนะการกระทำของเรา การกระทำ หลายอย่างที่ ดูดี หรือการกระทำที่ดีเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เกิดจากเหตุผลที่ดีก็ได้ มันมีเหตุผลที่แท้อยู่เบื้องหลัง เช่นบางคน ให้ทานรักษาศีล ก็ไม่ได้เพราะหวังฝึกฝนตนลดละกิเลส แต่เพื่อ หวังได้โชคได้ลาภหวังได้บุญ และบุญนี้ก็จะนำมาซึ่งโชคซึ่งลาภ อันนี้เป็นเหตุผลที่แท้ก็ได้ เหตุผลที่ดูดีก็คือว่าเพื่อฝึกฝนตน นะแต่ว่า เหตุผลที่แท้คือ เพื่อ จะได้สิ่งตอบแทน ซึ่งก็เป็นการ สนองกิเลสอย่างหนึ่ง หรือบางคนอาจจะ มาภาวนา รักษาศีล เข้าวัดเป็นประจำ เหตุผลที่ ก็บอกคนอื่นหรืออาจจะบอกตัวเองว่าก็คือ เพื่อ พัฒนาตน หรือว่าเพื่อ ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ดีเหตุผลที่ดูดี แต่อาจจะไม่ใช่เหตุผลที่แท้ก็ได้ เหตุผลที่แท้คือ อยากได้รับคำยกย่องสรรเสริญ อยากมีภาพลักษณ์ที่ดี หรือว่า หนักกว่านั้นคือเพื่อสร้างภาพ เวลาใครบางคน ช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ย เหตุผล ที่ดูดีก็คือว่าเพื่อช่วยเหลือเขา คนเรา ควรมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน ใครตกทุกข์ได้ยากก็ควรช่วย แต่น่าจะไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริงก็ได้เหตุผลที่แท้จริงคือ คาดหวังว่าเขา จะช่วยเหลือเราบ้างนะเวลาเราเดือดร้อน มันก็ไม่ใช่เป็นเหตุผลที่ เสียหายนะแต่ว่า มันต่างจากเหตุผลที่ บอกตัวเองหรือบอกคนอื่น เคยมีพระรูปหนึ่งนะ มาบวชจำพรรษา อธิษฐานพรรษาเรียบร้อยแล้ว แต่พออยู่ได้ 3-4 วัน ก็มาขอลา บอกว่า แม่ไม่ค่อยสบาย อยากจะไปดูแลแม่ เพราะแม่อยู่คนเดียว เหตุผลก็ดูดีนะ แต่ มันไม่ใช่เหตุผลที่แท้นะ เหตุผลที่แท้คือว่า อยากจะ กลับไปบ้าน อยากจะไปใช้ชีวิตเหมือนที่เคย เพราะว่าอยู่วัดเดี๋ยวว่าที่นี่ มันไม่ค่อยสบายไม่ค่อยสะดวก ต้องนอนเสื่อ นะ กุฏิก็เล็ก แมลงก็เยอะ แถมฉันสองมื้อ แล้วก็ไม่ถูกปาก ที่หนักคือว่า ต้องมาภาวนา แต่ก่อนมี อะไรต่อให้ทำ แต่ว่าตอนนี้ ไม่สามารถที่จะ ทำงานอย่างที่เคยได้ต้องมาอยู่กับตัวเอง อยู่กับตัวเองแล้วก็รู้สึกเคว้งคว้างสับสน ว้าวุ่น ก็เลย อยากจะ หนีการปฏิบัติ อยากจะหนีจากวิถีชีวิตแบบนี้เนี่ยกลับไปบ้าน ก็อ้างนะอ้างเหตุผลที่ดูดีไปช่วยแม่ไปดูแลแม่ แต่ว่าไม่ใช่เหตุผลที่แท้ เรื่องแบบนี้มันก็ เป็นข้อคิดให้กับเรานะว่าเวลาเรา ทำสิ่งดีๆก็ตามเนี่ย จำเป็นต้องใคร่ครวญนะว่า เหตุผลที่แท้เนี่ยมันคืออะไร แม้ว่าเหตุผลที่เราบอกตัวเองหรือเป็นเหตุผลที่บอกคนอื่นมันจะดูดี การกระทำก็ดี เหตุผลก็ดูดี แต่ว่าก็อย่าชะล่าใจเพราะว่า เหตุผลที่ดีหรือดูดีมันอาจจะไม่ใช่เหตุผลที่แท้ก็ได้ แต่เป็นการทำไป ด้วยการบงการชักใยของกิเลส อยู่ลึกๆ อย่างบางคนนี่ก็ทำงานเพื่อช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือผู้อื่น แต่เหตุผลที่แท้นี่ก็อาจจะต้องการการยอมรับ แล้วก็ หรืออาจจะ มีเหตุผลที่อย่างนั้นคือว่าต้องการคะแนนเสียง มาสร้างฐานเสียงเอาไว้ หรือว่า สร้างการยอมรับ อาจจะไม่ได้เพราะหวังลาภยศอะไรนะแต่หวัง เติมเต็มอะไรบางอย่างในใจ เพื่อแสดงให้คนอื่นได้เห็นว่าฉันเป็นคนที่มีความสามารถ ต้องการแสดงความสามารถให้คนได้เห็นเป็นที่ประจักษ์ มันก็ไม่เป็นเหตุผลที่เสียหายนะแต่ว่ามันก็ไม่ ตรงกับเหตุผลที่ บอกคนอื่นว่าเนี่ยอยากจะเสียสละเพื่อส่วนรวมเพื่อตอบแทนคุณประเทศชาติ แต่จริง เป็นการทำเพื่อตัวเอง ซึ่งอาจจะไม่ได้เสียหายเท่าไหร่ แต่ถ้าไม่ระวังเนี่ยมันก็อาจจะ ชักนำให้ทำในสิ่งที่ไม่สมควรทำ โดยอ้างเหตุผล ที่ดูดีนะ แต่ว่ามันไม่ใช่เหตุผลที่แท้ พวกนักการเมืองที่ทุจริต คอร์รัปชัน หรือว่าซื้อเสียงเนี่ย พวกนี้ก็มีเหตุผลที่ดีนะ บอกว่า จำเป็นต้องมีทุนมีกระสุน จะได้ มีโอกาสได้เป็นสส มีโอกาส เป็น รัฐบาล จะได้มีอำนาจช่วยเหลือ ประชาชนช่วยเหลือประเทศชาติ เหตุผลก็ดูดีนะแต่ว่าไม่ใช่เหตุผลที่แท้ เหตุผลที่แท้คือว่า อยากมีอำนาจสนองอัตตาตัวเอง และพอมีอำนาจแล้วก็จะนำมาซึ่ง เงินทอง ลาภ โชคลาภ เวลาไปถามนักการเมือง จำนวนไม่น้อยเนี่ยว่าทำไมเขาซื้อเสียง หรือทำไมทุจริตนะก็เพราะจะได้มีเงินไปซื้อเสียง ซื้อเสียงจะได้เป็นสส แล้วถ้าพรรคตัวเองได้เป็นรัฐบาลก็ตัวเองอาจจะได้เป็น รัฐมนตรี อย่างน้อยก็ทำให้พรรคตัวเองสามารถจะบริหารประเทศชาติ ให้เกิดประโยชน์กับส่วนรวม เกิดประโยชน์กับประชาชน เหตุผลดูดีนะแต่ว่ามันไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริง หลายคนก็ไม่ได้ทำถึงขนาดนั้นนะ แต่ว่าการกระทำบางอย่างมันก็ ไม่ได้มีเหตุผลที่ดูดีเท่าไหร่แม้ว่า เวลาบอกคนอื่นอาจจะดูดีนะเช่นกินเหล้าเนี่ยกินเหล้าเพื่ออะไรเพื่อเข้าสังคมเนี่ย ถ้าไม่กินเหล้าก็ เข้าสังคมลำบากหรือว่า จะไปเจรจากับลูกค้าก็ มันก็ไม่สะดวกทำธุรกิจก็ลำบาก จำเป็นต้องทำเพื่อความอยู่รอด นะเหตุผลก็ดูดีนะ แต่มันไม่ใช่เหตุผลที่แท้เหตุผลที่แท้คือว่า มัน อยากจะสนองกิเลสมากกว่า เหตุผลว่าติดเหล้า นะ บางคนไม่ติดเหล้าแต่ว่าติดเกมนะ เหตุผลก็ อ้างว่าเนี่ย เพื่อได้ฝึกสมอง เกิดความคิดสร้างสรรค์ เวลาเล่นเกมแล้วนี่มันสมองมันแล่นมันปรุดปราด นะทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมา อันนี้ก็ดูดีนะแต่ไม่ใช่เหตุผลที่แท้เหตุผลที่แท้คือว่า มันสนองกิเลสนะต้องการความตื่นเต้นเร้าใจ หรือว่าติดไปเรียบร้อยแล้ว คนเราเวลาติดอะไรเนี่ยมันก็จะหาข้ออ้าง ในการทำสิ่งนั้น เป็นข้ออ้างที่ดูดีนะแต่ว่ามันไม่ใช่เหตุผลที่แท้ ให้ลองพิจารณาดูนะ หลายสิ่งหลายอย่างที่ เราทำเนี่ย ไม่ว่าสิ่งที่ดีก็ตามหรือว่าสิ่งที่ดู ไม่ดีก็ตามเนี่ย แม้จะมีเหตุผลที่ดูดีนะแต่ว่า ลึกๆอาจจะไม่ใช่เหตุผลที่แท้ก็ได้เหตุผลที่แท้ก็คือเรื่องการสนองกิเลส บางคนเวลามีความโกรธเนี่ย ก็อยากจะ โวยวายดุด่า อ้างว่าเพื่อสั่งสอน นะ ไม่งั้นมัน ได้ใจ ต้องด่ามัน ก็ดูดีนะเหตุผลเนี่ย แต่จริงๆมันก็เพราะว่าพ่ายแพ้ต่อกิเลสมากกว่าเนี่ยคือเหตุผลที่แท้ คืออยากจะระบายความโกรธออกไป เพราะคนเราเวลาโกรธแล้วเนี่ย มันก็อยากจะระบาย ใส่คนอื่น แต่บางคนก็รู้สึกว่ามันไม่ดีนะ ถ้าทำอย่างนั้น แต่ก็มีเหตุผลดีๆมาอ้างจะได้ทำได้สะดวก เมื่อ10 กว่าปีก่อนนี่มีพิธีกรคนหนึ่งนะ ยังหนุ่มอยู่เลยนะ20 กว่าอายุ20 กว่า แกขับรถ มินิคูเปอร์นะ รักรถมากเลย วันหนึ่งเนี่ย ปรากฏว่าเจอรถติด รถมันก็ขยับช้ามาก แล้วก็บังเอิญนะมีรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง เกิดไปเฉี่ยวหรือชนท้ายนิดเดียวนะ แต่ก็มากพอที่ทำให้ไฟท้ายนี่แตก มอเตอร์ไซค์คนนั้นเนี่ยคิดว่า เจ้าของรถมินิคูเปอร์นี่ไม่รู้นะ ก็เลย แล่นไปเรื่อยๆนะ เผื่อรถมันไหล ก็เลย ได้ที ขับรถทำท่าจะหนี ไปแล้วล่ะ แต่ว่าเกิดเปลี่ยนใจ พอถึง ทาง ยูเทิร์นนะก็เลี้ยวรถกลับ แล้วก็เพื่อจะไปหา เจ้าของรถ พอเลี้ยวรถกลับนี่ก็ พอถึง ใกล้ๆรถคันนั้นก็จอด ที่ฟุตบาท คนละฝั่งกับ รถคันที่ถูกชนนะ ส่วนเจ้าของรถเนี่ยพอรู้ เอะใจว่าเนี่ยรถถูกชนหรือเปล่า ก็ตามหานะว่าใคร ก็ไปเห็นมอเตอร์ไซค์คนนี้เนี่ยวกกลับมา ก็อยู่คนละฝั่งนะ แกก็ เดินข้ามถนนนี่ไปลากคอมอเตอร์ไซค์คนนั้นเนี่ย มาที่รถ แล้วก็ต่อยตบ ท่านไม่พอให้กราบรถด้วย ระหว่างที่ต่อยตบนี่ก็บอกว่าเนี่ยหนีทำไมหนีทำไม คือในชอบตัวเองโกรธมากและที่ ทำร้ายมอเตอร์ไซค์คนนั้นก็เพราะว่า ต้องการสั่งสอนว่าทีหลังอย่าหนี ชนใครชนใครแล้วอย่าหนี ระหว่างที่ตบไปก็พูดไปหนีทำไมหนีทำไม อันนี้เพื่อเหมือนว่าเป็นเหตุผลว่าเนี่ย ตบเพื่อสั่งสอน ทีหลังอย่าหนี แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่แท้เหตุผลที่แท้คือโกรธ โกรธจนกระทั่งอยากจะทำร้ายเพราะว่ารถของกู มาทำร้ายรถกู ก็เลยให้กราบรถนะ บังเอิญมีคนถ่ายวิดีโอไว้ แล้วก็โพสต์ขึ้นทาง โซเชียลมีเดีย เท่านั้นแหละนะเจ้าตัวนี่ โดนทัวร์ลงเลย ที่ยกตัวอย่างนี้เพื่อชี้ว่าบางครั้งคนเราเนี่ย น่าจะมีเหตุผลที่ดูดีนะในการทำร้ายคนอื่น เพื่อสั่งสอน แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่แท้เหตุผลที่แท้คือโกรธอยากจะทำร้ายเพราะ มาชนรถของกู พอเราโกรธเนี่ยมันก็จะมี การกระทำอะไรบางอย่างที่ ดูไม่ดี แต่ก็เพื่อให้ตัวเองรู้สึกดูดีก็จะต้องอ้างเหตุผลที่ ดูดีขึ้นมาแต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่แท้ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรา เป็นอุทาหรณ์นะว่า บางครั้งเนี่ยกิเลสก็ สามารถสรรหาเหตุผลที่ดูดี เพื่อให้เราทำตามหน้าของมัน ไม่ว่าจะเป็นการทุจริตคอร์รัปชันซื้อเสียง กินเหล้าเล่นเกม หรือว่า สั่งสอนคนด้วยความโกรธ ใจแท้เนี่ยก็ ทำเพราะมีกิเลสหนุนหลัง บางทีเหตุผลมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ เหตุผลแค่ว่าใครๆก็ทำกัน แค่นี้ก็ รู้สึกมีความชอบธรรมแล้ว ที่จะโกงที่จะรีดไถชาวบ้าน หรือว่าที่จะลักลอบตัดไม้ ในป่าสงวน ใครๆก็ทำกัน บางคนก็มาตีผึ้งในวัดนะ จุดไฟ เพื่อที่จะเอารังผึ้ง จนไฟไหม้เพราะว่าดับไม่สนิทหรือไม่สนใจจะดับ พวกนี้ก็มักจะอ้างนะว่าใครๆก็ทำกัน มันกลายเป็นเหตุผลที่ดูดีไปแล้ว แต่ไม่ใช่เหตุผลที่แท้เหตุผลที่แท้คือ โลภนะ อันนี้คนเราเนี่ยก็ต้อง ระวังนะ ว่า ไม่ว่าเราจะทำความดี หรือว่าทำสิ่งที่ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แม้มันจะมีเหตุผลที่ดูดีนะแต่ว่าก็ต้อง ใคร่ครวญว่า มันใช่หรือเปล่านะเหตุผลที่แท้จะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้เหตุผลที่แท้ก็ คือการทำตามหน้ากิเลส หรือสนองกิเลสสนองอัตตาสนองมานะ สนองทิฏฐิ อย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่า คนเราจะทำอะไรด้วย ความเห็นแก่ตัวหรือด้วยอำนาจของกิเลสเสมอไปนะ เพราะหลังคนที่พูดเนี่ยจะเป็นนักธุรกิจใหญ่เลย JP Morgan ไม่ใช่นักปรัชญานะแต่เป็นนักธนาคารที่ร่ำรวยมาก และแกคงจะเห็นว่ามนุษย์เรานี่ ทำอะไรก็ตามนี่มัน ล้วนแต่ทำด้วยความเห็นแก่ตัว ซึ่งคือเหตุผลที่แท้นะแม้ว่าจะอ้าง ว่า อ้างเหตุผลที่ดูดี ซึ่งถ้ามองแบบนี้นี่มันก็ เป็นการมองคนในแง่ร้ายนะเช่นพ่อแม่เลี้ยงลูกดูแลลูก นะ ที่อ้างว่าด้วยความรักด้วยความเมตตาปรารถนาดีกับลูกอาจจะไม่ใช่ก็ได้ เหตุผลดูดีแต่ไม่ใช่เหตุผลที่แท้ มันก็มีนะแบบนั้นแต่ว่า หน้าที่ของเรานะก็คือการพยายามทำให้ เหตุผลที่ดีกับเหตุผลที่แท้นี่มันเป็นอันเดียวกัน อันนี้เป็นงานของนักปฏิบัติธรรมเลย หรือของคนที่มีศาสนาคนที่มีคุณธรรมเนี่ย เรามีหน้าที่ที่จะทำให้ เหตุผลที่ดีกับเหตุผลที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นอันเดียวกัน ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ แต่อย่างน้อยเนี่ยก็ต้องรู้ทันนะ รู้ทันเวลา กิเลสมันสรรหาเหตุผลที่ดูดีมาเพื่อหลอกล่อเรา ไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องไปถึงเรื่องใหญ่ เรื่องเล็กก็เช่นนะ รู้ว่าควรจะออกกำลังกาย แต่ว่าไม่อยากออกกำลังกาย ก็มีเหตุผลว่าเนี่ยเรามีงานต้องทำ มีงานเร่งด่วนนะ แต่ที่จริงคือขี้เกียจนะ หรือเวลา ร่างกายนี่มันสุขภาพไม่ค่อยดี เป็นเบาหวานไม่ควรกินของหวานไม่ควรกินน้ำตาล แต่กิเลสก็สรรหาเหตุผลว่าควรกินหรือน่าจะกินนะ นานๆทีนะ กินเพื่อให้มีกำลังเราต้องทำงาน ต้องมีน้ำตาลไป กระตุ้นให้มี เรี่ยวมีแรงเนี่ยนี่เหตุผลที่ดูดีแต่ไม่ใช่เหตุผลที่แท้เหตุผลที่แท้คือ มันอยากมันติดนะ ห้ามใจไม่ได้ อันนี้เราต้องรู้ทันนะ ธรรมดานะคนเราก็ต้อง เวลาทำอะไรเนี่ย กิเลสก็จะชักใยอยู่เบื้องหลังแต่อย่างน้อยก็รู้ทัน รู้ทัน เหตุผลของกิเลสรู้ทันการบงการของกิเลส เราเป็นปุถุชนก็ยังมีกิเลสนะแต่ว่าก็อย่าให้มัน มีอำนาจครองจิตครองใจเรา แล้วก็รู้ทันนะว่า มันฉลาดในการสรรหาเหตุผล ก็พูดกันนะว่าคนจบปริญญาเอกเนี่ย กิเลสก็จบปริญญาเอกเหมือนกัน แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะ คนที่รู้ธรรมเนี่ยรู้ธรรมะเนี่ย กิเลสก็รู้ธรรมะเหมือนกันนะ แล้วกิเลสบางทีมันก็สรรหาธรรมะมาล่อหลอกให้เราหลงเชื่อทำตามหน้าของมัน คนเรานี่ ทำตามหน้ากิเลสเพราะว่าหลงเชื่อ ข้ออ้างในทางธรรมเนี่ย นะก็มีมาเยอะแล้ว นะ เอามาใช้ประหารกัน อ้างธรรมะ เพราะว่า ทนไม่ได้ที่ มีใครบางคนมา ข่มอัตตา เด่นดังกว่า ก็เลยต้องเล่นงาน โดยใส่ข้ออ้างทางธรรม เพื่อพิทักษ์ธรรมเพื่อรักษาความถูกต้องของธรรมะ ก็เลยถล่มอีกฝ่ายหนึ่งที่เห็นต่าง เหตุผลก็ดูดีนะเพื่อธรรมะแต่ว่าไม่ใช่เหตุผลที่แท้ แต่นักปฏิบัติธรรมเนี่ยนะ หน้าที่เราคือรู้ทันเหตุผล ของกิเลส แล้วก็ไม่ประมาทนะว่า ไอ้ธรรมะที่มันเอามาเป็นข้ออ้างนี่ อาจจะไม่ใช่เหตุผลที่แท้ก็ได้ แต่เป็นเหตุผลของกิเลส อันนี้พอเรารู้ทัน อำนาจกิเลสแล้ว ไม่เปิดโอกาสหรือไม่เปิดช่องให้กิเลสมันครองใจ อาจจะเผลอ โวยวายไปบ้างเพราะว่าไม่รู้ทัน แต่ก็กลับมาตั้งหลักมีสติได้ ต่อไปก็ต้องพยายาม บำรุงส่งเสริมความใฝ่ดี ในใจเราเช่นเมตตากรุณา ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความรู้จักให้อภัย สติสมาธิ ต้องเสริมสร้างพลัง หรือปัจจัย ฝ่ายดี ให้มันครองใจเรา ในขณะที่ในด้านหนึ่งแล้วก็ไม่เปิดช่องให้กิเลส เข้ามาชักนำ หว่านล้อมให้เราทำ อะไรเพื่อสนอง อำนาจกิเลส ด้วยเหตุผลที่ดูดี นอกจากรู้เท่าทันแล้วก็ต้องพยายามส่งเสริม คุณธรรมหรือพลังฝ่ายบวกความใฝ่ดีขึ้นมา จะทำอะไรก็ เพราะความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จริงๆหรือว่าความเมตตากรุณาหรือว่า ทำด้วย ความคิดที่เป็นกุศล อันนี้มันอยู่ในวิสัยที่จะทำได้นะ ลดพลังลบแล้วก็เติมพลังบวก หรือว่า ปิดช่องของกิเลส แล้วก็ส่งเสริม คุณธรรมความใฝ่ดี ถ้าทำนี้เป็นประจำเนี่ยนะมันก็จะทำให้ เหตุผลที่ดีกับเหตุผลที่แท้นี่มันเป็นอันเดียวกัน ไม่ใช่ว่าเป็นคนละอัน เป็นคำพูดของ JP Morgan นี่แม้จะดูเหมือนว่ามองคนในแง่ร้ายนะ แต่มันก็ น่ามาใช้เตือนตัวเอง ว่าเวลาเราทำอะไรก็ตามเนี่ย แม้จะเป็นการกระทำที่ดีเนี่ย เช่นช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยหรือว่าให้ทานรักษาศีลเนี่ย เราทำด้วยเหตุผลอะไรกันแน่แรงจูงใจอะไร มันใช่เหตุผลที่ดี แต่ไม่ใช่เหตุผลที่แท้หรือเปล่า ยิ่งเวลาเราทำอะไรที่ไม่ดีไม่เหมาะสมเนี่ย แม้มันจะมี ข้ออ้างมีเหตุผลที่ดูดี ก็ต้องรู้ทันจนเห็นว่า นั่นไม่ใช่เหตุผลที่แท้เนี่ยเหตุผลที่แท้คืออีกอย่างหนึ่ง พอเรารู้แล้วก็จักทักท้วงมันไม่ปล่อยมันคลองใจ หักห้ามใจไว้ได้ อันนี้ก็เป็นหน้าที่นะของ นักปฏิบัติธรรมหรือคนที่รักตัวเอง ทำให้เหตุผลที่ดีกับเหตุผลที่แท้จริงเนี่ย มันเป็นอันเดียวกัน ไม่ใช่ง่ายนะแต่ว่า